สำนักงานคลังจังหวัดพิษณุโลก โดยกลุ่มงานระบบการคลัง ขอรายงานผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดพิษณุโลก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เดือนมีนาคม ข้อมูล ณ วันที่ 15 มีนาคม 2567 งบประมาณภาพรวมจังหวัดพิษณุโลก ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 4,939.57 ล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายประจำจำนวน 4,437.87 ล้านบาท รายจ่ายลงทุนจำนวน 501.70 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 3,799.79 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 76.93 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำจำนวน 3,598.83 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 81.09 รายจ่ายลงทุนจำนวน 200.96 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 40.06 อยู่ลำดับที่ 29 ของประเทศ และลำดับที่ 3 ของคลังเขต 6 ใช้จ่ายแล้วจำนวน 4,016.91 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 81.32 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำจำนวน 3,627.96 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 81.75 รายจ่ายลงทุนจำนวน 388.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 77.53 งบประมาณจังหวัดพิษณุโลก ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 21.89 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 8.02 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 36.64 อยู่ลำดับที่ 12 ของประเทศ และลำดับที่ 2 ของคลังเขต 6 ใช้จ่ายแล้วจำนวน 8.04 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 36.73 อยู่ลำดับที่ 22 ของประเทศ และลำดับที่ 2 ของคลังเขต 6 งบกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 3.31 ล้านบาท เบิกจ่ายและใช้จ่ายแล้วจำนวน 1.04 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 31.47 อยู่ในลำดับที่ 16 ของประเทศ และลำดับที่ 2 ของคลังเขต 6 เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี จังหวัดพิษณุโลกมีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน 1,149.88 ล้านบาท รวม 350 โครงการ เบิกจ่ายแล้วจำนวน 260 โครงการ เป็นเงินจำนวน 677.70 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 58.94 คงเหลือที่ยังไม่ได้เบิกจ่ายจำนวน 90 โครงการ เป็นเงินจำนวน 472.18 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 41.06 ช่องทางการติดต่อกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดพิษณุโลก ช่องทางที่ 1 สามารถติดต่อผ่านทางกลุ่มไลน์ New GFMIS อปท.พิษณุโลก GFMIS ดอกปีบสองแคว New GFMIS สรก.พิษณุโลก ช่องทางที่ 2 โทร 055-258-853 ต่อ 303 ช่องทางที่ 3 อีเมล gfphitsanulok@gmail.com